ณเดชน์ คูกิมิยะ ใช้ชีวิตติดดิน ชิวๆหอบผ้าหอบผ่อนขึ้นรถไฟฟ้าไปร้านซักรีดค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการค่ะ ที่มีทั้งงานที่เป็นหนัง ละคร พรีเซนเตอร์ เข้ามาแต่ละปีนั้นมากมายค่ะ เจ้าตัวเองก็ยังคงมีความรักที่เรียบง่าย ใช้ชีวิตก็สุดแสนจะธรรมดา เป็นพระเอกติดดินอีกหนึ่งคนที่ต้องยอมรับเลยเลยค่ะว่า คงจะมีโอกาสเจอเจ้าตัวบ่อยครั้ง ล่าสุดนี้นะคะณเดชน์ได้โพสต์คลิปวิดีโอค่ะ พาตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้า โดยบอกว่าหอบผ้าหอบผ่อนที่ใส่แล้วไปร้านซักแห้ง พร้อมบอกว่าวันนี้มีนัดกับน้องตะกร้า พานั่ง BTS ไปเดินหยาม ขนเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไม่กล้าให้กับแม่บ้านซัก เลยต้องหิ้วใส่ตะกร้าไปซักที่ร้านเพราะมั่นใจในคุณภาพ Dry Cleaning และราคาที่เหมาะสมของนี่ใครมีเสื้อผ้าโปรด ทุบกระเป๋าซื้อแนะนำเลย ทางด้านหวานใจยายาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า You are so cute จะน่ารักขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ